พยายามทำจิตเข้าสู่ความเป็นปกติเหมือนทำสมาธิเนี่ยเราพุทโธพุทโธพอพุทโธหายเราก็พยายามพุทโธเข้าไว้อารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วมันแวบเดียวพุทโธขาดสติก็ขาดที่บอกว่าพุทโธเป็นจุดสำคัญที่ใช้คำสั้นๆในการภาวนาที่บอกเรือลำนี้จะลอยข้ามฟากจะใช้อะไรก็ได้พายถ้าคนมีปัญญาก็จะใช้สิ่งที่พายและสะดวก และแต่จะกำหนดขึ้นมาบางคนสัมมาอรหันต์บางคนยุบหนอพองหนออะไรก็ได้ที่มากำหนดแล้วให้มันสงบมันคือจุดสำคัญอยู่ตรงนี้แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ไงแต่ว่าหลักการมากเกินไปมันก็ลุงพลุงพลังไปเสียหมดที่มันศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาพิธีกรรมแบบพราหมณ์ไปเสียหมดหรือการขอพรอ้อนวอนพระเจ้าทั้งหลายเพราะมันต้องอาศัยการกระทำเราด้วยไม่ใช่เราเป็นในขอพรขอพรแต่ถามก่อนว่าเคยทำความดีขนาดไหนความดีกุศลทั้งหลายเราทำแค่ไหนแล้วที่เราเป็นแต่ขอพรอยู่อย่างเดียวมันจะเกิดผลอะไรถ้าเราไม่กระทำพรกุศลทั้งหลายมาจากบุญเก่าที่เราทำมาด้วยที่บอกว่าไร้วาสนาอย่าขอพรเพราะอะไรเพราะไม่เคยสร้างไงเพราะฉะนั้นบุญพยายามทำในปัจจัยสี่ไม่ใช่ทำบุญมากมายจนตัวเองเดือดร้อนก็ไม่ใช่เป็นบุญอีกบุญเป็นความสุข บุญทำได้หลายอย่างไม่ใช่ต้องทำในวัดอย่างเดียวทำทุกที่ทุกหนทุกแห่งในสังคมในประเทศชาติก็ทำได้การมีน้ำใจการมีเมตตาการช่วยเหลือเผื่อแผ่อะไรต่ออะไรการมีสิ่งใดที่นำซึ่งความสุขมาให้ในสังคมครอบครัวไม่ใช่เราเห็นแก่ตัวหรือมองโลกในแง่ที่แคบลงไปด้วยคำว่าทำเฉพาะครอบครัวเท่านั้น มันไม่ใช่ที่บอกว่าคนเรามีบริวารมากมายเพราะใจกว้างการมีเมตตาจิตการเป็นกุศลวัดคือสถานที่แห่งให้แห่งแสงสว่างไม่ใช่สอนให้คนงมงาย หรือมามีทิฏฐิอะไรมากมายตามทิฏฐิที่ตัวเองคิดที่บอกว่า เราไม่แน่ใจจะมองใครสักคนจะดีชั่วแค่ไหนเวลาเป็นตัวพิสูจน์อย่าสรุปผลสั้นเกินไปเราจะโง่ยิ่งกว่างัวควายได้ด้วยซ้ำพุทธองค์ท่านเลยสอนให้เราเป็นผู้ที่มีฉลาดหักเขาหักงาถอดเล็บถอด ขนหักตักหารเสียบ้างที่บอกว่าจะเป็นมนุษย์ขึ้นได้เป็นสัตว์ประเสริฐสัตว์สองเท้ามีสติปัญญามองเห็นอะไรแต่ละอย่างจะต้องมองเห็นอย่างใช้สติปัญญาให้ดีอย่าสรุปอะไรเร็วเกินไปจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เพราะนั้นกฎแห่งกรรมเลยหมุนเวียนอยู่ในโลกนี้คนเราต้องอยู่ในวิถีของอารมณ์ที่ปรุงแต่งในคำว่าโลภโกรธหลงอยู่3ตัว ที่บอกว่าใต้ล่าฟ้ายุ่งในกรุงสามหาวพึ่งดาวสูงเด่นถลาลงมาด้วยความจำเป็น ต่อไปก็ไม่เห็นคนตายมันเป็นปรมัตถ์แห่งธรรมชั้นสูงที่ว่าทำหลังฟ้าคนที่ทำจิตเข้าสู่ดินฟ้าอากาศทำจิตเข้าสู่ธรรมชาติก็จะเจอธรรมะพุทธองค์อยู่ในธรรมชาติไงพวกนั้นธรรมะอยู่ทุกกระเบียดนิ้วเราเดินไปไหนข้างบ้านเรือนเคียงก็ทะเลาะวุ่นวายก็ด่าว่าในธรรมะทั้งนั้นถ้ารู้จักศึกษาเพราะคนเราไม่เข้าใจตัวเองอยากคนอื่นเข้าใจเราไปทั้งหมดอยากคนอื่นเป็นดังใจเราคิด แล้วถามตัวเราแล้วเราห้ามอารมณ์เราได้ไหมที่จะไม่คิดอกุศลห้ามได้ไหมว่าเราจะต้องคิดดีเสมอมันยังห้ามไม่ได้ไงมันจะไปเป็นพรวดพลาดอยู่วันๆเราจะไปห้ามใครได้เมื่อตัวเรายังห้ามไม่ได้ถ้าไม่อาศัยธรรมะพุทธองค์มาแจกแจงมาปัดเป่า ชี้ทางสว่างให้ที่บอกว่าโลกเรานี่กำลังร้อนกำลังมั่วโลกกำลังมั่วสับสนธาตุกำลังแปรเปลี่ยนคนเราทำลายความเป็นธรรมชาติแห่งใจธรรมชาติแห่ง คำว่าปกติและก็ธรรมชาติแห่งต้นไม้ อะไรแบบนี้คือเบียดเบียนมากมายจนทำให้ธาตุนี้ร้อนไปหมดธรรมชาติมีคำว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดธรรมชาติธรรมชาติก็สร้างศักดิ์สิทธิ์ก็เลยความทำลายเกิดขึ้นมากมายฤทธิ์แห่งธรรมชาติก็ให้ผลลงโทษมนุษย์เพราะมนุษย์ทำลายธรรมชาติด้วยความเห็นแก่ตัวมากมายเพราะนั้นคนเราถ้ารู้จักคุณธรรมรู้จักการกระทำที่ดีงามก็พยายามปรับแผงตัวเองให้เข้าสู่ความเป็นธรรมชาติหรือธรรมะที่อยู่ในคำว่าชีวิตที่หล่อเลี้ยงอยู่วันๆเพราะนั้นชีวิตเราจะเจริญแค่ไหนก็ต้องอยู่กับสติสัมปชัญญะสติปัญญาที่รู้จักคิดรู้จักใช้ไม่ว่าจะเดินแต่ละก้าวเราต้องมีสติให้รู้ว่าชีวิตเราต้องพยายาม ทำตนเองให้เจริญงอกงามด้วยลักษณะความดีก่อนจะตายสักทีก็มีความดีเข้าบ้างถึงเราเคยผิดพลาดเคยประมาทมามากมายแต่ความประมาทผิดพลาดเหล่านั้นก็สอนให้คนเราฉลาดขึ้นได้มากมายพยายามตั้งสติ ฝืนเข้าไว้ ยิ่งทนยิ่งฝืนนั่นคือบารมี บารมีมาจากการทวนกระแสก็บอกเลยว่าทวนกระแสมันไม่ใช่สบายเลยเห็นไหมทำสมาธิต้องทวนความรู้สึกเหน็บชาฟุ้งซ่านปวดเมื่อยง่วงเหงาเหงานอนอะไรแบบนี้วิตกวิจารอุปทาน108ได้แต่จะคิดอะไรก็ได้คิดไปทั้งนั้นเนี่ยก็เรียกฤทธิ์แห่งกรรมในอกุศลจิตที่เราเคยคิดอะไรไว้ไม่ดีไว้ตรงไหนตรงไหนความเป็นอกุศลไม่ดีที่คิดนั่นคือพรวดพลาดไปเสียหมดมันเลยทำให้จิตนี้สงบยากหน่อยเราต้องพยายามเรียบเรียงตัวเองเสียใหม่ที่ว่าชีวิตเกิดมานับหนึ่งตั้งหลายครั้งนับแล้วนับอีกล้มลุกคลุกคลานต้องพยายามฝืนได้นับใหม่ทุกครั้งเมื่อได้สติ อย่าให้เผลอสติมันล่องลอยไปไหนที่บอกว่าลอยไปตรงตัวเองหาตัวเองไม่พบนี่นั่งสมาธิแล้วเสียศูนย์นั่งสมาธิแล้วกลายเป็นคนทรงหรือนั่งสมาธิแล้วเสียระบบเพี้ยนไปซะหมด อะไรแบบนี้ตอนไม่ปฏิบัติดีเดย์อยู่พอปฏิบัติไปอาการยิ่งหนักหนานั่นก็เรียกว่าผิดระบบการบำเพ็ญไปแล้ว เพราะฉะนั้น พยายามทำถ้าพระบอกว่าถ้าทำตามที่พระแนะนำรับรองว่าเข้าสู่ ความปกติและก็ความถูกต้อง เพราะการสอนธรรมะไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ใครๆก็พูดธรรมะง่ายเพราะพระก็ไม่ได้อ่านจำมาจากไหน พระสอนจากใจ ด้วยความที่เห็นทุกคนกำลังมีความศรัทธาในธรรมะ เห็นทุกคนมีความตั้งใจเพราะเราเดินขึ้นเขามันก็สูงมันไม่ใช่เรื่องง่ายการที่ดึงคนขึ้นมาวัดเข้าวัดวัดวามีทั่วที่ทั่วหนทุกแห่งเต็มไปหมดแล้วบานมันดอกเห็ดธรรมะ ตำราคำอ่านคำสอนมีมากมายบานสะพรั่ง คือเต็มไปหมดแต่ผู้ปฏิบัติจริงๆมันหายาก มีแต่ทิฏฐิความคิด มีแต่ประลองยุทธกันทั้งนั้นคิดว่ารู้ไปซะหมดแต่ผลสุดท้าย ไม่รู้อะไรเลยคนรู้จริงจะไม่พูดคนพูดจะไม่รู้มันจะกลับกัน คนเขียน ก็จะไม่รู้คนที่ไม่เขียนย่อมรู้กว่าเพราะรู้ว่ายิ่งเขียนก็ยิ่งผิดยิ่งคิดก็ยิ่งไกล คนที่ว่างได้นั่นคือคนจบทุกเรื่อง ในตัวตน พยายามตั้งสติ พยายามฝืนไว้หลับตาสนิทเราทำจิตไม่สงบ เราฤทธิ์แห่งการเบียดเบียนเราไม่เคยแผ่เมตตาเราไม่เคยให้อภัยในใครต่อใครในบางโอกาสเราเคยเกิดก็เรียกโกรธเคืองใครมา เราเคยสร้างอารมณ์น้อยใจเราเคยเสียใจ อะไรต่ออะไรเนี่ยเราเคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตกไปเนี่ยมันเป็นฤทธิ์ของกรรมทั้งนั้น นาทีความไม่ยอมความไม่พออะไรแบบนี้มันก็ทำให้ ตัวกระทำเราเนี่ยพลาดท่าอยู่บ่อยๆที่บอกว่าปฏิบัติธรรม บางทีตัวเราร่างมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์ ตัวธรรมวิญญาณเป็นสัตว์ก็มีเยอะ ที่ร่างนั่งอยู่แบบนี้ร่างมนุษย์ แต่มันไม่ใช่มนุษย์จริงๆยังมีวิญญาณแห่งการสิงสถิตอยู่ในความลุ่มหลง บางทีไปไหมบาแรงพยาบาท ในมนุษย์เราทั้งหลายเราเห็นจากหนังสือพิมพ์มากมายที่บอกว่าพระหาได้ยากในคำว่าจิต แต่พระสงฆ์สมมุตินะเกลื่อนไปหมด เราจะหาพระจริงที่ไหนก็หาในใจเราเถอะแล้วเราจะรู้ว่าพระจริงอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ว่าต้องไปไฝ่ฟ้าให้ไกล ที่ไหนเลยที่พระเคยกล่าวหลายครั้งแล้วว่า ดินแดนสวรรค์ไม่ห่างหายนะฝังอยู่ในใจของเรานี้ ไม่ต้องดันด้นหาองค์เจดีย์ใจเรานี้คือที่สถิตเอ่ยองค์เจดีย์นี้คือมรรคแปด มรรคผล จากการทำเหตุให้คลายพลิกธาตุกรรมให้เป็นธาตุธรรม คนเราจะเข้าถึงธรรมะมาต้องอยู่คำว่าจิตเพราะนั้นธรรมะไม่ใช่สักแต่พูดไม่ใช่สักแต่สอน ไม่ใช่เป็นแต่สอนไม่ใช่เป็นแต่ฟังไม่ใช่เป็นแต่จดบันทึก ไม่ใช่เป็นแต่ถามตอบได้แล้วก็คือคนนั้นเก่งหรือพูด แจ๋วแจ๋วเหมือนนกแก้วนกขุนทองที่ขูดลิ้นแล้วก็คิดว่านั้นคือเก่ง มันยังไม่ใช่ยังไม่นับอะไรเลยยังไม่ถึงตรงไหนเลย เพราะธรรมะจริงๆ ต้องเป็นเกิดจากภาวะแสงสว่างที่บอกพุทธองค์แสดงธรรม แต่ละยุคกาลสมัยพุทธองค์ท่านแสดงธรรม วาทะวาจาท่านเป็นแสงสว่าง ที่บอกว่าแสงอโนมาต เป็นลำแสงสว่างส่องไปยังจิตที่มืดบอดได้พบเห็น จุดบกพร่องต่างๆและสิ่งที่ได้รับการส่องแสงสว่างก็ทำจิตตามก็ได้ปลดเปลือก เคราะห์กรรมเหล่านั้นในตัวตนได้หลุดออกที่ว่าฟังธรรมและเกิดการบรรลุธรรมขึ้นได้ จากจิตที่เรากำลังปลดละวางเปลือกตัวตนออกได้ปลอกอสงไขย ชีวิตคนเราเดินทางมาไกลคำว่าไกลตัวนี้เดินทางคำว่าตัวตนมันเดินทางแต่จิตมันกำลังหลับในกันอยู่ที่เพราะเขาตีระฆังปลุกให้เราตื่น ตื่นจากความหลงไม่ใช่เราตื่นตอนที่เราเดินวันๆนี้เรายังไม่ตื่นเลยหลับในกันอยู่เหมือนกับคนเดินหลับในไร้สติ แต่นั้นเราต้องใช้การปลุกสติด้วยการภาวนาภาวนาแล้วภาวนาอีกเหมือนเราเดินไปเดินมาวันๆนี้เราเหมือนคนละเมอละเมอทุกวันตั้งแต่เกิด จนป่านนี้เรายังไม่ตื่นจากฝันหลับในทีเดินไปมาหุ่นกระบอก เดินชัดเชิดไปวันๆอารมณ์ชักทั้งนั้นเลยชวนคิดชวนพูดชวนทำชวนคิดชวนพูดชวนทำที่ว่า ใครหนอเคี่ยวเข็นให้เราสร้างเวรกรรมอยู่เนืองๆถ้าไม่ใช่อารมณ์แล้วมันคืออะไรอารมณ์กรรมทั้งนั้นที่ชวนเราสร้างเวรกรรมอยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้น เราจะคิดดีได้กี่นาทีแวบวับก็เป็นโทษคนนู้นคนนี้เราก็ต้องไปถกเถียงใครต่อใครต้องเอาชนะกันไปด่ากันไปว่ากันกรรมวาจาทั้งนั้น บางทีก็เอาไม่ทันก็กายกรรมไปอีกมโนกรรมไม่ต้องถามถึงเพียบมานานแล้วเนี่ยคนเรามีแต่กรรมวันๆก็เลยไม่เคยศึกษา กรรมเกิดขึ้นเหมือนดอกเห็ดผุดโผล่เต็มไปหมด เลยไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะปลดกรรมได้เมื่อไหร่จะได้หมดไหม เพราะเราไม่รู้จักกรรมรู้จักบาปเพราะเราไม่รู้ว่าบาปกรรม มันเกิดจากจิตเราเป็นตัวสำคัญที่เรามองแล้วเราก็คิดไปตามสัญญากรรมเก่าที่เราไม่เคยตั้งสติเรียบเรียงแก้ไขสมัย